ปล่อยครับไม่ต้องไปพาดพิงแล้วพอขอได้ไหมคือไม่ต้องพิมพ์อะไรแล้วครับ ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะ พอแล้ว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 ครับพอผม
อ่าแดงว่ะ
ไม่อยากให้มานั่งทะเลาะกันอะไรกันเยอะครับ แค่นั้นเอง คือเอาเนี่ยผมพูดเลยนะ พูดเลยแล้วกัน ถ้าแบบว่า
เย็นมันรถในตำนานนี่หว่า
คือไม่ต้องพาดพิงอะไรทั้งนั้นนะน้อง แต่ถ้า เล้าผมเยอะๆหรือเล้าเพื่อนผมเยอะเดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละผมพูดเลย ไม่ได้ขู่นะ คือต่างคนต่างอยู่ไปครับจบไม่ต้องไปพาดพิงใครนะเราก็ไม่ต้องไปแซะไม่ต้องไปอะไร มันซีเรียสพอแล้วไม่ต้อง
ไปจบ
จบแคปดิ
ไปพิมพ์ถึงใครทั้งนั้นแหละครับพอแล้ว
เดี๋ยวไม่เอาขอจบปูนก่อน
จบแคปก่อนได้ปะ
โอเค ไม่ได้ขอปูนก่อนเถอะขอร้องเฮ้อะ
โอเค ไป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 
มึงขับเป็นใช่ปะ กูไม่อยากเสียงานนะเว้ย
พอแล้วครับพอแล้วห้ามพอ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  พอแล้ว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  ไม่ต้องพิมพ์ครับต้องอะไรทั้งนั้น รอดูดีกว่าผมอยู่เฉยๆอะ พอแล้วพอแล้ว อย่ามายุ่งกับเอาง่ายๆนะคืออย่ามายุ่งกับผมกับแจ็คพอแค่นั้นแหละ ถ้ามายุ่งเดี๋ยวมึงก็รับสภาพแล้วกันเพราะผมไม่สนนะบอกไว้ก่อน กูแลกได้หมดนะพูดเลยผมแลกได้หมดผมไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วผมได้หมดอ่ะ พูดจริงผมได้หมดจะเอาแบบไหนได้หมดแค่นั้นเอง คือต่างคนต่างอยู่ไปครับไม่ต้องมีปัญหาที่อะไรกันทั้งนั้นพอเลิกพิมพ์เลิกแซะไม่ต้องไปพาดพิงเขา อะไรเงี้ยเขาจะอะไรก็แล้วแต่เขาไปครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะพี่เป็นบุญขวัญตานะครับ
แต่อย่ามายุ่งอย่ามาข้ามอย่ามาล้ำเส้นผมสองคนแค่นั้นเองหรือคนในแก๊งอะไรเงี้ยอย่ามาล้ำเส้นกันก็พอครับ พอแล้ว
ครับพี่มุม
ถ้าอยากจะให้ผมเป็นคนเฮี้ยผมก็เป็นได้ครับผมก็เป็นได้คนเฮี้ย
หันซ้ายนิดนึงครับพี่หันซ้าย รอละรอพี่รอแล้ว
ให้เป็นไหมล่ะ ปล่อยไปครับผมไม่ได้สนใจคือสนใจแค่คนที่เขาสนใจเราแค่นั้นเองคนอื่นไม่ได้ไปสนใจอะไรทั้งนั้นอะ อยากแลกก็แลกได้หมดครับผมได้หมดเอาตรงตัวผมเองอะได้หมดผมนิ่งมานานผมไม่อยากมีปัญหาไปตอนเนี้ยเข้าใจปะ ผมแบบแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการแบบ อยากวัดอะได้หมดครับเพราะว่าผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วตัวผมเองอะ ผมไม่มีอะไรเสียผมไม่สนใจนะเอาจริงอะวันใดผมวันหนึ่งผมจะดับลงหรือเฮียผมไม่สนใจตัวผมผมเล่นเกมเพราะความสนุกครับ ถึงถ้าให้ผมเป็นคนเฮียผมก็ทำได้
โหลเจ๊ยืนทำอะไรเนี่ยเพื่อน
เอาไหมล่ะให้ผมเป็นคนเฮียปะล่ะ มึงจะอยู่ได้หรือเปล่าถ้ากูทำอะแค่นั้นเอง
เจ๊
เอาไหมล่ะมึงเอาไหมล่ะ แบบระเบิดกันไปข้างหนึ่งอะเอาไหม ผมอะรู้ทุกอย่างแล้วครับผมบอกให้แต่ผมแค่ไม่อยากพูด ผมรู้ทุกอย่างอะ อย่ามาล้ำเส้นกันก็พอเว้ยมันต่างคนต่างอยู่เว้ยอย่ามาล้ำเส้นกันเยอะเว้ยแค่นั้นแหละ คือ จะมาโทษเพื่อนผมมันก็ไม่ใช่เพราะเพื่อนผมมันไม่ได้ทำเหี้ยอะไรผิด ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเพื่อนผมเลย แต่ถ้ามึงอยากวัดมึงก็มาวัดกับกูนี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเพื่อนกูเลยเอาจริงอะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเพื่อนผมเลยครับ ปล่อยไปเลยเนี่ยมึงมาวัดกับกูดีกว่าชิวๆได้หมดแลกได้หมด เอาไหมล่ะ ไม่กล้าไอ้เหี้ยข่วย ไม่ผมไม่ได้อะไรคือผมเห็นแบบ แซะกันไปแซะกันมาเหี้ยมาโทษเพื่อนผมมันไม่ใช่เรื่องมันโตๆกันหมดแล้วครับมันไร้สาระเว้ยเรื่องพวกเนี้ย คือแบบ เพื่อนผมมันไม่ได้ผิดอะไรอะว่าไงครับ
คุณ ฟังเพลงไหม
ฟังเพลงไหม ได้ครับได้เดี๋ยวขอสัก5 นาทีได้ไหมครับ
ได้
แป๊บนึง นะครับ พอแล้วไม่ต้องไปพิมพ์มือใครจะด่าปล่อยไปครับคือหลังจากเนี้ยคือผมพูดเลยนะหลังจากนี้นะครับ คือผมจะไม่สนใจที่อะไรทั้งนั้นแล้วใครจะด่าอะไรก็ปล่อยเขาไปครับ ปล่อยเลยไม่ต้องไปมาบอกไม่ต้องมาบอกผมหรอกผมไม่ได้สนใจครับใครจะมาอะไรปล่อยไปเลย แต่ถ้า มาล้ำเส้นผมแบบเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามนั้นแค่นั้นคือไม่ต้องมาบอกผมว่าใครจะทำอะไรแล้วแต่เขาครับ พอได้แล้ว เป็นไรนะครับช่างมันปล่อยไป เดี๋ยวเวลามันก็ทำงานของมันเองนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ช่างมัน ผมว่าคนดูก็ไม่ได้โง่หรอกใช่ไหมล่ะ ก็ดูออกอ่ะ นั่นแหละไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าเพื่อนผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วจะมา พูดถึงเรื่องเพื่อนผมไม่ใช่เกี่ยวอะไร ไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้อง ด่าผมมาด่าผมมาเถอะ ผมไม่ซีเรียสเอาเลยครับ เอาสิเอา ด่าเลยด่ากูเลยน้องเอาสิ ด่ากูสิ เอาเลย เออ เอาเลย น้องด่ากูเลย เอาเลย เออ เอาเลยน้อง ด่าเลยครับน้องชาย เอาเลยครับ ด่าเลยครับ เอ้ยใจเย็นดีโอ้น้องโอ้ด่าพี่อีกแล้วพี่รับไม่ได้น้องเอ้ย ด่าพี่เอาพี่ ไม่ทำด่าผมเลยครับพี่กลัวพี่ ไม่ไหวพี่ ไม่ไหวครับพี่ครับพี่กลัวพี่ไม่ด่าผมแล้วครับพี่ชายพี่ กลัวพี่ กลัวแล้วพี่อย่าด่าผมเลยครับพี่ เดี๋ยวผมไปนับเงินแป๊บนึงนะพี่นะ นับเงินแป๊บนึงพี่ชายเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอดูตังค์ในบัญชีแป๊บนึงพี่ ขอเปิดตังค์ในบัญชีแป๊บนึง นอนรับเงินแป๊บนึงน้องชายแป๊บนึงนะ วิ300,000ชิวๆในบัญชี300,000ชิวๆแย่ คนหล่อแย่ ชิวๆสั่งอะไรกินดีวันนี้เฮียเดี๋ยวสั่งแก๊ปแป๊บข่วย แก๊ปมาไงวะข่วย สั่งของก่อน ข่วยชิว เดือนเดียว300,000ชิวแย่คนหล่อ ชิวๆเดือนเดียวชิว คนหล่อแย่ โทษครับพี่ครับด่าผมเลยครับพี่ครับโทษครับพี่ชายขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับผมรู้เท่าไม่ถึงการครับพี่ขอโทษครับพี่ชายขอโทษครับพี่ชายด่าผมเลยครับพี่ยอมนะครับพี่ยังไม่ไหวครับพี่โทษครับพี่ชายเย่คนหล่อ ฮัลโหลครับมาครับมาแล้วมาแล้ว
แล้วเหรอ
มามามา มาครับ